หลังบ้านปลูกอะไรบ้าง เย็นๆแบบนี้กลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆ อดไม่ได้ที่จะต้องเดินชมสวนหลังบ้านกันนะคะ ขมิ้น มะแว้ง เขาเรียกอะไรนะ เอาเป็นว่าหลายท่านรู้จักนะคะ เดินให้รอบบ้านดีกว่า ยอดมันปูค่ะ เห็นร่องรอยการเด็ด <laughs> แกงร้อนๆเผ็ดๆ ก็มาเด็ดจิ้มอยู่แถวนี้ก็มีนะคะเนี่ย อืม ที่นู้นจะเป็นตะกร้าปลูก น้อยหน่ากล้วย สยองนะคะ กล้วย กลัวจะล้มทับเจ้าของ เดี๋ยวเป็นข่าวใหญ่ อยู่ติดกันค่ะกับเพื่อนบ้าน อัญชัน อัญชันนะคะ เห็นว่าข้าวยากหมากแพง ปลูกเลยค่ะหมาก ไป จะไปดูฝั่งโน้นกัน มีอะไรอีก ที่เห็นนี่คือปลูกนะคะ ปลูกแบบตั้งใจ มีอะไรบ้าง ด้านหน้าจะเป็นตะไคร้ แต่คงไม่อ้อมไปหน้าบ้านหรอกนะ พริก กินไม่ทันเน่าอ่ะ ฝนตก ไม่ใช่ว่าฝนตกแล้วไม่ได้กางร่มมาเก็บนะ มันไม่มี คือไม่ค่อยได้ใช้ ค่ะ อัญชันห้ากลีบ มี โอ้ คุณหมาแน่ๆเลยไปทำให้ล้มระเนระนาด ไปค่ะ เดี๋ยวจะแพลนกล้องอย่างเร็ว กะเพรา ต้นหมากก็ยังหลงเหลือ พริกพันธุ์อินโด อะไรนะ พริกเหลืองอินโดนะคะ <laughs> ตะลึงกับ ทุเรียนนะคะ ปลูกไว้อย่างนั้นแหละค่ะ ไว้เป็นร่มเงา คาดหวังว่าจะได้กินไหม ก็ ก็หวังนะ <laughs> แต่นึกภาพไม่ออกว่าถ้าโตมันจะอยู่ยังไง โอเค พาบุกป่าข้างบ้านแล้วกันเนาะ วันนี้เราเรียกว่าบุกป่าข้างบ้านดีกว่านะ อย่าเรียกว่าสวนเลย อืม บริเวณเนื้อที่ไม่มากค่ะ แต่ปลูกทุกอย่างมาก กะเพราค่ะเพื่อนๆน้องๆ อะไร อะไรที่ชอบกินก็อยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ แต่ว่าส่วนเขาจะได้ผลไหม มาลุ้นกันอีกที วันนี้นำเสนอนะคะ นำเสนอทุกสิ่ง เอออันนี้ผักติ้ว ผักติ้ว เอาไว้ ทาง ทางภาค หลายๆภาคนะคะ รู้จักรับประทานผักติ้ว อืม อันนี้เป็น เป็น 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 นี่ไงคะ ฟ้าทลายโจรก็มี ไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีเตาเศรษฐีด้วย <laughs> อ่า ดารา ดารา อันนี้น้องแดง <laughs> เก็บไปหมดแล้วค่ะพริกนะคะ เก็บไปตำส้มตำ เมื่อวันอาทิตย์นี้เองก็เหลืออยู่ไม่มาก มะรุมนะคะ มะรุมได้กินแล้ว เก็บมาแกงหลายรอบแล้ว แถวนี้เป็นกะเพรานะคะ กะเพรา อยากได้ไปทำผัดกะเพราต้มยำ มาเก็บไปเลยนะ ใครอยู่ใกล้ๆ นะคะ ที่เห็นขาวๆ ฝรั่งกิมจู ส่วนหลังบ้านพี่ อันนี้ปลูกแค่ต้นเดียวสองต้นนะคะ แต่เขากระจาย เขาเกิดเร็วมาก เอออันนี้ชอบ ผักกูด ยังไง ตะไคร้อยู่หน้าบ้านโน่นน่ะนะคะ ถ้าจะแกงก็เดินหน้าบ้านนิดนึง อันนี้ข่านะคะ ขุดบ่อยมาก ไม่ได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนขยันอะไรปานนั้นหรอกนะคะ แต่มันอยู่ใกล้มือ ชะอม ปลูกทุกสิ่ง ให้เป็นที่พักของน้อง นกทั้งหลาย กล้วยก็ปลูก เห็นไหมคะ ร่มรื่นนะคะเนี่ย มีอะไรอีก มะกรูด ตรงนี้ มะกรูด โหระพา ผักกูด ผักกูดก็เอาไปทำกับข้าวหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้ใครเคยกินคะผักนี้ เคยกินก็มาเก็บไปได้นะ เขากลิ่นฉุนๆ คล้ายๆกลิ่นแมงดานะคะ เออ <laughs> ฝรั่ง ฝรั่ง ปลูกไว้นี่ได้ได้รับประทานหมดนะคะเนี่ย เลยมาให้ชม อ่ะ เอาไว้แค่นี้ดีไหมคะ เนาะ ตรงนี้เป็นบ่อ ร่มรื่นนะคะ เพื่อนบ้านน่ารัก เราก็ใจเดียวกันก็คือชอบปลูกต้นไม้ เราก็เลยคุยกันรู้เรื่อง <laughs> แต่ถ้าไม่ชอบนี่คงจะจะต้องระมัดระวังเยอะนะคะ โอเคค่ะ มีขมิ้นด้วยนะคะ ขมิ้นก็มีเนี่ยค่ะ พื้นที่ตรงไหนว่างก็จะปลูกปลูกฝังฝังลงไปนะคะ เอาละ เอาไว้แค่นี้